สวัสดีครับนะครับ ช่างโจบ้านสวนนภัสวรรณนะครับ วันนี้จะพามาชมไอเดียบ้านสวยอีก หนึ่งหลังนะครับ บ้านอ่าก็จะเป็นโทนสีเทานะครับ โทนสีเทา สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับ ภายนอกก็จะโทนสีเทานะครับ ภายในก็จะเป็นสีครีมนะ สีครีมแล้วก็ ด้านนี้จะมี ประตู ประตูออกไป ตรงนี้จะทำสระน้ำนะครับสระน้ำ ระบบไฟก็จะเป็นแบบฝังผนังนะครับ แบบฝังผนังในท่อนะครับ ฝ้าก็จะเป็นฉาบเรียบนะครับ ฉาบเรียบธรรมดานะครับสีควันบุหรี่นะครับ อันนี้จะมีห้องนอน <coughs> สองห้องนอนนะ ด้านจะด้านนี้จะเป็นห้องนอนเล็ก ด้านนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะ ห้องนอนใหญ่แล้วก็ ห้องนอนใหญ่จะมีประตูทางออกระเบียงด้วยนะ ทางออกระเบียงนั่งเล่นนะครับ แต่ว่ายังทำยังไม่เสร็จนะครับระเบียง ตรงระเบียงก็จะมีโรงรถนะครับ ตัวนี้ก็ ลงจอดรถนะครับ ติดริมริมเขานะครับ ริมเขานะครับภายในนะครับ จะเป็นสีครีมนะนี่เปิดปิดเปิดไฟดูนะครับ สีครีมเหลืองทองนะครับ สวยนะครับ กระเบื้องก็จะเป็น สี ขาวนะครับ สีขาวลีลีโอนาร์โดหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะ พามาดูห้องน้ำนะห้องน้ำห้องน้ำ ก็จะมีห้องน้ำกว้างนะ ก็จะมี ปลั๊กไดร์เป่าผมนะครับก็ปลั๊กซักผ้าด้วย ปลั๊กเครื่องซักผ้านะครับจะมีแยกโซนนะครับโซน โซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะครับห้องน้ำ พามาดูห้องครัวนะครับ ห้องครัว ห้องครัวก็จะเปิดโล่งนะครับเปิดโล่งอันนี้เป็นกระจก กระจกบานเลื่อนนะ เลื่อนได้สาม สามตอนนะ เลื่อนได้สามตอนเปิดได้หมดนะครับ บานเลื่อนนะครับ แล้วก็จะมีซิงค์นะครับ ซิงค์ล้างจานแล้วก็ เสียบหม้อหุงข้าวเสียบ กาต้มน้ำนะตรงนี้นะครับ อันนี้เจ้าของบ้านออกแบบเองนะครับ ออกแบบเองก็จะประมาณนี้นะครับ กระเบื้องห้องครัวก็จะเป็นแบบ แบบกันลื่นนะกันลื่น ก็จะประมาณนี้นะครับ ระบบอ่าผมพอดีผมมาทำระบบไฟนะ ระบบไฟแล้วก็ทาสีนะครับทาสี ทาสีช่างที่ทำโครงสร้างก็ สนใจก็ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ ในระบบไฟ ตู้รถก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่าสนใจ ช่างไฟหรือทาสีก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อีกหนึ่งไอเดียนะครับ เดี๋ยวจะมีแบบ แบบคร่าวๆด้วยนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะ ขอบคุณครับนะครับ สวัสดีครับนะครับ